โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครแปลความสามารถของ Gohan future นะครับ หรือว่า เดทไอ้ด้วนนะตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะ เกี่ยวกับการ buff ทีมแล้วก็การช่วยเหลือทีมครับ แล้วก็ยังเป็นตัว damage นะครับในช่วง late game ได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนดีกว่านะ แล้วก็ต้องบอกว่าผมเพิ่งจะมาอ่านนะ ผมก็ รู้สึกว่าความสามารถมันดีจริงๆนะ มาเริ่มกันที่การ์ดแดงนะครับ การ์ดแดงเนี่ยเมื่อกดใช้งานเนี่ยจะได้การฟื้นฟูเกจหลบนะครับใบละ 10%เลยนะครับ ต่อกันที่การ์ดฟ้าครับจะได้ damage เพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ถ้าโดนศัตรูเนี่ยจะล็อก Stride Art บนมือคู่ต่อสู้นะครับ การ์ดเขียวน่าจะมีการ regen คีนะครับ แล้วก็มี buff ยกเลิกอาการผิดปกตินะครับ รับ damage ได้น้อยลงแถมทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ Ultimate Skill นะครับ การ์ดใบนี้ก็จะมีความรุนแรงของ Ultimate เพิ่มขึ้น 40%เมื่อกดใช้งานนะครับ แล้วก็ จัดการศัตรูที่มีการเลือดเด้งนะครับ เมื่อเลือดเหลือศูนย์เนาะ แถมการ์ดใบนี้จะแรงขึ้นอีกนะครับ 20%ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยมีเลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50%นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเลือดต่ำกว่านี้จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 20 เป็น 60%นะครับ แล้วก็มี Burst Armor นะครับ มาต่อกันที่ Main Ability นะครับ ก็คือจะจั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือนะครับ ฟื้นฟูคินะครับ แล้วก็ลด Sustain Damage ขัดคู่ต่อสู้นะครับ และมีการล็อกการ์ดฟ้ากับการ์ดเขียวทั้งหมดของคู่ต่อสู้เป็นเวลา 10 วิด้วยกันนะครับ ก็ ดีนะ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ Unique แรกก็คือเมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ยจะมีการ buff damage ให้กับเพื่อน 25%เป็นเวลา 15 วินะครับ แล้วก็ buff ให้กับตัวเอง 45%สามารถ stack ได้สูงสุด 90%นะครับ มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น1เลเวลนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนในทีมเราตายนะครับ แล้วตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ยจะทำการจั่วการ์ดเขียวขึ้นมือนะครับ แล้วก็มี buff ยกเลิกแพ้ท่านะครับ ทำงาน 2 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับ โอเค ความสามารถเยอะมากนะสำหรับ unique แรกครับ มี buff damage เพื่อนแล้วก็เป็น the แบกเองได้ด้วยนะ เพื่อนตัวเองตายนะครับ ต่อกันที่ unique ที่2นะครับ ก็คือจะมีการ cover blast นะครับ แล้วก็ถ้า cover ลงมาจะตัดการ์ดบนมือคู่ต่อสู้ 2 ใบนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยโจมตีจนจบ combo หรือสิ้นสุดการโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม 25%นะครับ แล้วก็มี buff ลด damage น้อยลง 30%นอกจากนี้เมื่อตัวละครนี้เลือดเหลือศูนย์เนี่ยจะทำการฟื้นฟูเลือดขึ้นมาอีก 40%เลยนะครับ โอเค และนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของโกฮังนะครับ คือผมต้องบอกเลยว่าไม่รู้มาก่อนนะว่ามันเป็นตัวละครที่ buff ให้กับเพื่อนได้นี่เพิ่งมารู้ตอนอ่านเฮ้ยมี buff damage ถึง2แหล่งเลยก็คือตอนโดน damage กับตอนลงสนามมานะเจ๋งดีนะครับ ปกติก็แค่รำคาญตอน cover ตัดการ์ดแล้วก็มันมี buff ยกเลิกแพ้สีอะมี 2 ชีวิตอะไม่พอนะความสามารถมันหลากหลายจริงๆนะตัวนี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP เลยดีกว่านะครับว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะ เจอคู่ต่อสู้แล้วนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในทีม future นะ เพราะว่าคิดถึงมากๆกับเบจิโต้บลูนะ รู้สึกว่าจะโดน ทอดทิ้งทั้งสองสีเลยไม่มีใครใช้นะ สีม่วงตอนนี้ก็อตคีก็โกคูเบ สีฟ้าตอนนี้นี่โกจิต้า UL เลยครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ ทั้ง2ตัวละครเทียแซด <laughs> ไม่ได้ใช้นะสองตัวนี้ แล้วผมก็ใส่ทางด้านของโบลี่เหลืองครับมา buff ทางด้าน strike damage แล้วก็ blast defense นะครับ แล้วก็มีการ buff damage ให้อีกก็คือโกจิต้าม่วงตอนสวิชตัวเปลี่ยนตัวนั่นเองครับ บวกกับ buff ของโกฮังก็น่าจะแรงอยู่นะ น่าจะพอเล่นได้อยู่ใน meta นี้กับตัวละครเทพๆอย่าง เจ้าพวกนี้นะ มาครับ ฟิวชั่น บุรุษไร้เทียมทานเปิดไปแล้วหนึ่งรอบผมยังไม่ได้ปึ๊บ มียกเลิกการ cover ครับ โอเคหลบได้ เบจิต้า blast ไปก่อนครับ สลับ strike ยาวๆไป จั่วใหม่ เท่นะ รอ equipment ของมันน่าจะกลับมาเล่นได้เหมือนกับโกจิต้าแดง เอ้ยโกจิต้าเขียว ตอนนี้ทำใจไปก่อน เดี๋ยวก็ได้เฉิดฉายเพื่อน strike ไปยาวๆ โอเค ชึบ สลับ การ์ดเคี้ยว กดการ์ดเคี้ยว อุ้ยหลบ perfect แย่ละสองเหลืองด้วย สลับ มา โอเคเราก็อึดเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวเราเต็มไปตัวนี้ โอ้โดนตัดการ์ดบนมือครับเสียดายการ์ดเขียว ปึ๊บครึ่งหลอด แป๊บเดียวครึ่งหลอด โยนการ์ดฟ้ามาโดน cancel tap หลบ strike โอเค โอ้โหโดนล็อกตัวอยู่ โอ้โหย โอ้โหย เหงาเลย ไล่กระแทกเข้าไปก่อน สลับ นี่เนี่ย โอ้ยเหรอ โอเค final คามิคามิห้าครับ ถามจริง ไม่เข้าเลย โอเค blast ชึบ สลับ การ์ดเขี้ยว กด main ไป ได้ตัวนี้ก่อนถือว่าเป็นโชคของเรานะ ดีกว่าได้เบจิต้าเหลืองก่อน อันนั้นแย่ ตายครับ ยิงไป หลายคนยังสับสนกับไอ้นี่อยู่นะบาดักนะ มันจะไม่มีชีวิตที่สองนะ ถ้าเพื่อนมันยังไม่ตายนะครับ ก็คือม้วนเดียวจบ โอ้ย เอาจัดวันนี้ วันนี้ฟอร์มเข้มจัดบอกเลย เพิ่งได้กลับมาเล่นนะ บลัส สไลด์ไปครับ แล้วมันมีตัวเป็นตัวละครที่มีจั่วไวแล้วก็ strike ทุกครั้งจะได้เกรดคืนนะถือว่าปั่นป่วนนะมันปั่นป่วนจริงๆฮึบโอ้โหโดนต่อยทิ้งมาครับ ไม่ยอมอย่างนั้นเลย เรามีการ์ดฟ้าโอเค ยิง เบจิต้ามันอึดหรือว่าเรา damage น้อย นี่แล้วก็มีตัว buff damage ถึง2ตัวเลยนะ 40% ได้ หลบ เฮ้ยเจ้า อ๋อชนอีกแล้วมา ฝีมือของพี่ โอเคยังได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่ เตะนี่ไปก่อนครับติดตามผลงานบราส อีกหนึ่งทีบราส โอเค กดเหมือนกัน เราหลบได้2ทีนะ ultimate skill ของโตม่วง ไอตัวม่วงเรียกงี้ทับนะโตบูม่วงแล้วกัน ไปทับกับตัวม่วงเซนไคนะฮะ และจริงๆหน้าที่ของโกฮังก็จะมีแค่ลงมา cover ตัดการ์ดนะครับแล้วก็ buff damage ให้กับเพื่อนนะส่วนใหญ่มันจะมีแค่นี้แหละแล้วก็ Rising Rush ในแรงสูงๆนะแล้วก็ยังแบกเพื่อนได้ด้วยถ้า คนในทีมตายไปก่อนครับผมอยากได้ดาวเยอะพอมาอ่านความสามารถแล้วรู้สึกว่า น่าจะยัดให้ตัวนี้มากกว่า <laughs> ความสามารถมันเก่าจริงๆปึ๊บ บลัส เฮ้ยเกมนี้มันเริ่มรู้สึกมันนานไหม มันมีดีเลือดแรงอย่างเบจิต้าด้วย หลบซ้อนโอ้โห เออตายแห้งมาได้เวลาแบกแล้ว โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนไม่ได้นะโอเค แล้วดูเกณฑ์หลบครับ ขึ้นมาโคตรเยอะบอกเลยฟืบ เสียดายนะตอนนี้ยังหาไฮบริดไซย่าหรือ future ที่ไม่มีอีกเมนลีเกตหลบนะ ถ้ามีอีกน่าจะโอ้โหตัวนี้น่าจะโกงกว่านี้ การ์ดเขียวเกตหลบเต็มละต่อ combo ชุดหนึ่ง ได้การ์ดมาฟรีได้หลบฟรีหนึ่งครั้ง รึบ ปล่อยทิ้งไป เบ่งพลัง สลับหลบแย่แล้วโอเคไม่ได้ strike สวนมานะ ไม่งั้นโดนบัสแอมเมอร์ครับ มี Rising Rush ด้วย ปิดบัญชี เหลือ47วิ ไป ทุบ ยิง โอ้ my god มันเดาได้นะ ปึ๊บ รอโอเค การ์ดเขียวบลัส ปึ๊บ อีกหนึ่งทีอย่าหลบได้หลบได้โอ้โหไม่ทัน อุ้ย โอ้ยแรงมหาแรงหลบรอบนี้ชนแน่เนี่ย ไม่ชนเฉย <laughs> บลัส อยากได้ strike สักหนึ่งใบนะครับโอเคมาพอดีเลย ทำการ ไหลยาว จั่วไม้ไหลยาว จั่วไม้ไหลยาวโอ้มานานมากเกมนี้ มันไม่ตายอีก นี่ไงโอเค GG ครับ เฮ้ยเป็นโกฮังเหมือนเราเลยแล้วก็ไปอยู่กับฟิเซอร์ว่ะ มาเดี๋ยวเราสลับออกเอา buff damage นะเพราะสียังไงก็แพ้ทาง เฮ้ย อาจารย์หลบได้โอเคเราหลบไม่ได้ cover อ้าวแย่แล้วการ์ดฟ้า เต็มเต็ม โอ้โหโดนหลบได้นะ หลบทันไม่ได้ด้วยครับโดนก่อนครับต้นเกม เละ cover ก่อนดีกว่านะแล้วก็ช่วงนี้ฟิเซอร์มาแรงมากๆนะกับการมาของไอ้นี่ ฟิเซอร์เหลืองเซนไคกับฟิเซอร์เหลือง LF ที่มี Equipment โคตร god นะแล้วตัวมันก็มีการฆ่าตัวละครที่เลือดเด้งได้ใน Rising Rush เดียวนะครับ โคตรตึงอ่ะ มันเลยทำให้เป็นอะไรที่ยุ่งยากนะแถมไอตัวเขียวนี่แจกฟรีดันเก่งชิบหายอีก เฮ้ย การ์ดแดงขึ้นมาไม่ทัน เหมือนจะได้อยู่ โอเค ตัด combo โอ้โหไม่ใช่ว่ะเป็นโกเอ้ยเป็นฟิเซอร์เหลืองนะเอ้ยเป็นฟิเซอร์น้ำเงินนะไม่ใช่โกฮังเหลืองบลัสเหมือนจะไม่เปลี่ยนตัวนะ อีกทีนึงโอเค คนมีจั่วไวทำอะไรก็เท่ เฮ้ย โดน โอ้รัว สไตล์มาครับเปลี่ยนไม่ได้นะเผื่อโดน Rising Rush ต้องยอมเสียชีวิตแรก เล่นหลอด2เอา โอเค อันนี้เขาเป็น เฮ้ยอันนี้เนี่ยจะตัด combo เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมนะหนู สลับ สไตล์ยาวๆไป ตัวนี้ก็เป็นตัวนึงที่เคาน์เตอร์โกฮังได้นะถ้าได้สไตล์ก่อนแล้วเขา cover นะเพราะว่าเราจะจั่ว ขึ้นมาอีก2ใบนะครับ แต่ก่อนเคาน์เตอร์ก็ดีอยู่แต่ตอนนี้มันไม่นิยมเลยไง นี่ไง blast โอ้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  เฮ้ยขึ้นเต่าที่เผลอโอ้ไม่ได้ครับเฮ้ยแต่ล็อกเกหลบ Rising Rush นานี้โอ้ชนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มอยู่เราชอบนะ ดีกว่าเราโดน Rising Rush ที่เผลอเราแพ้โอเคดันชนะด้วย ทำการสไตล์ต่อเนื่องโอ้ยแต่ขี้หมด โอ้ โอ้แย่ละ โอ้แย่ละโอ้แย่ โอเคอุ้ยแรงจัดเลยว่ะ สลับ โดน knocking ไว้ก่อนครับแล้วตามมาสไตล์ จิ้ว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  แล้วสลับโกฮังเลยนะ โอเคเราจะทนได้ไหมเนี่ย กด main ไหมเฮ้ยอันนั้นจะเล่นเหลี่ยมอีกแล้วเขากะรอเราดื้อเราไม่ยอมไง เล่นลิ้นนี่แน่ ขอร้องละสไตล์ขึ้นมาที ไม่ขึ้นฮะ ดึงเขามาเปลี่ยนตัวได้นะแต่ว่าเราก็เล่นยากอยู่ดีโดนสีดักไปเรื่อยๆทำให้เกมนานนะ โอ้การ์ดฟ้าใช่ไหมจั่วการ์ดฟ้าใช่ไหมหรือการ์ดเขียว เริ่มสับสนแล้วหลายฟิเซอร์จัด โอ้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  อัชชาไม่ได้หลอกแต่ไปสุดเว้ย บลัสสลับไปก่อน แล้วค่อยสไตล์ต่อเนื่อง โอเค ใบหนึ่ง สลับ เดี๋ยวเรามีการ์ดเขียวนะไม่ให้เขาเปลี่ยนตัว แล้วก็ตัดลูกแก้วจึ๊ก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 ถ้าการ์ดใบนี้ต่อ combo ต่อได้เนี่ยแม่งจะกลายเป็นตัวโกงมากเลยตัวละครนี้ แต่ว่าเป็นการหลุด combo ครับ ถอย ไปตายซะเฮ้ยหลบทันโอ้ไม่ทันยังโดนอยู่แต่ว่ามันเปลี่ยนตัวทันโอ้โห ไม่เป็นไร ยิง โอ้โหแรงอยู่ ร้ายแรงโอ้ไม่ได้ เฮ้ยตัด combo กด เบ่งพลัง main ability ดื้อหน่อย เฮ้ย หลบได้ ดึ๊บโอ้คืน โอเคบลัส เสียขี้อีกหมดตัวเลยขี้เรา ลงมาแล้วครับฟิเซอร์ เสียดายนะผม ตอนแรกกะจะเล่นฟิเซอร์ยาวๆนะก็เลยอัดดาวขึ้น6ดาวสำหรับฟิเซอร์ตายเกิดแต่ว่า บิวก็มา <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นและเสีย 2,000 เพชรฟรีๆในการปลดนะ แย่จัด เบ่งพลัง โอ้ยแย่แล้วจะแพ้ เฮ้ยโกหัง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยหลบ ดึบ มาเด้บลัสไปก่อนให้หมดมืออ้าวสลับเฉยเลย เรียบร้อยครับ2ต่อ2เหลือแค่2เรา เฮ้ย หลบ คัดเขียว โอเคได้อยู่ ปึ๊บเหลือ39วินะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามี Rising Rush แล้วหรือยังนะเพราะว่าเขาจิกลูกแก้วเราไป2ลูก เอื้อเหลืออีกหลอดนึง อุ้ย แล้วเรียบร้อยครับเหลือเป็น1 ต่อ 2เค็ม เหลือ29วิ เขาน่าจะมี Rising Rush หรือเปล่าไม่รู้ ไล่กระแทก ปึ๊บโอเคได้อยู่ โอ้โหน่าจะ มันชีวิตที่เท่าไหร่นี่ <laughs> มันตายไปแล้วหลอดหนึ่งหรือยัง เล่นนานจนลืมว่ามันใช้เกิดไปหรือยัง เคยต่อเลือดให้มันเยอะๆก่อนค่อยกด ดึงเวลาด้วย เดี๋ยวเวลาหมดแล้วเราเสียเชิง ต่อทิ้งไป รอ Rising Rush counter ครับโอเค กัดฟ้าขอให้มันไม่มีนะ คือถ้ามันมี Rising Rush เนี่ยเราโดน blast แล้วเราหลบไปเราโดนมันสวนเราก็แพ้เลย อย่างแห้งเหลือกี่วิวะ ต้องยื้อให้ได้นะ12 วิใช้ความเก่าเกมโอ้เก่าเกม8 วิ จืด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  จืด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 วิสได้ แล้ว3 วิ โอ้ยโอ้ย ปุ๊บ โอเค เฮ้ยเหลือมัน Rising Rush ทันนะ ไม่มีเกมหลบไปต่อยหน่อย ตื้อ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 แล้วก็ ตื้อตื้อตื้อ โอ้ยชนะด้วยหมดเวลา เจอเหลี่ยมเหลี่ยมเจอเหลี่ยมโอเค โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย